สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้ตามต่อตัวเลขของน้องก้อยเด้อค่ะ ว่าน้องมีหยังเพิ่มเติมบ่ แม่น้อยก็โทรให้ น้องก้อยว่าบ่เปลี่ยนแปลงดอกแม่ป้าพ่อลุงเอ้ยซั่นดอกว่าบ่เปลี่ยนก็มีเพิ่มมาหนึ่งตัวเด้อให้ เป็นแนวทาง เอฟ ซี เพิ่นแหน่บัดหาเพิ่นมักนำเฮาว่าซั่น ของแม่น้อยนี่ก็บ่เปลี่ยนคือกันแม่น้อยว่าตัวเดิม แม่น้อยก็มาตัวเดิมตัวเก่านี่ละจ้า ไปถามข่าวถามข่าวให้แล้วเนาะค่ะเนาะให้เฮาโศกหมานร่ำรวยนำน้องก้อยในเด้องวดสิมานี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่นี่ ให้ได้ถูกได้เฮนำกันทุกคนค่ะ น้องว่ามีเพิ่มเติมตัวหนึงละแม่ป้าสองเจ็ดนี่ละกันขึ้นไว้แน่น้องว่า ก็ได้วิดีโอคอลโทรหากันละละแม่น้อยก็โทรให้ แต่ว่าเว้าเรื่องซื้อก็ซื้อไว้แล้วล่ะค่ะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเต็มเบิดละ แต่ว่าก็บอกแต่แรกๆพุ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นซื้อได้เพิ่นก็ซื้ออิ่มแล้วล่ะจ้า แต่ว่าล่ะมีกันทึนก็คือสองเจ็ดนี่ล่ะมาล่าสุดนี่ล่ะน้องก้อยบอกว่า เอาไว้จักหน่อยแน่ก็ได้ว่าซั่น ดังคักเด้อจ้ะ เอฟ ซี ดังมากๆเลยจ้ะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด มาล่าสุดน้องก้อยว่า กันสองเจ็ดไว้นำแน่ว่าซั่น ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์และอย่างมีโชคให้เด้อจ้ะ จังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะ บัดหาเฮาได้โชคได้ลาภนำกันจ้า ของน้องนี่ก็งวดที่สิบสองงวดนี่ละจ้ะ แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ซื้อแล้วอิ่มแล้วจ้ะ ตรงกับเลขของแม่เฮาแม่ เอฟ ซี อยู่กรุงเทพเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ซ้ำว่าถูกแล้วเพิ่นก็เน้นล่างพร้อมเด้อค่ะ เพิ่นซื้อหลายจ้ะ นี่ล่ะค่ะเลขน้องก้อยเนาะ ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด ล่าสุดนี่จ้า แล้วก็สองสอง น้องไหมา ศูนย์กับหนึ่งกับตัวเดียวกันนี่ละจ้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด แล้วก็สองสองแค่นี้ละจ้า จังได้ก็ถูกกันละไม่พิมพ์ว่าเนาะ คนพิมพ์ก็ฝันดีคัก ฝันเห็นองค์ปู่พญานาคเด้อค่ะเด้อ คันเลขออก ศูนย์เจ็ดนี่หนึ่งเจ็ดนี่สิก็สิได้ไปล่ำ ถวายเพิ่นอยู่อันพุ่นละ คำชะโนดพุ่นละจ้า แต่ว่าขอเพิ่น เว้ากับน้องสาวสาวแอลมหาเฮงว่าสิไปรำถวายเพิ่นนำกันเนาะเอื้อยเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า มาฝันเห็นเพิ่นจ้ะ ฝันเห็นเพิ่นเกี่ยวหางให้เบิ่งพร้อมเป็นลุงเลยค่ะเป็นลุงอยู่เทิงฟ้าเลยสวยงามมากจ้ะ แล้วก็เพิ่นมาย่างอ้อมเฮือนอยู่กุกกักกุกกักอยู่เป็นคลองน้ำมันนะ แม่พิมพ์ก็เลี้ยวเห็นเป็นเลขคือกันแม่พิมพ์ว่า ในตานี่เป็นคือจังเฮานิมิตไปได้จังซี่ล่ะ สามหนึ่งเจ็ดที่แม่พิมพ์มัน เห็นนั่นจ้ะแต่แม่พิมพ์ก็หมุนซื้ออยู่หั่นล่ะ มันก็ตรงกับเลขน้องเฮานี่ล่ะ หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดตัวเดียวกันจ้ะก็เลยจัดไว้อย่างคักละอิ่มแล้ว เหลือแต่ภาวนาซอยกันจ้ะให้เฮา ถูก นำกันทุกคนจ้ะ ขอให้สายบุญของเฮาหนุนนำกันเนาะค่ะเนาะ งวดที่สิบสองเด้อจ้ะนี่ของน้องก้อยเนาะ แต่แม่พิมพ์ก็ว่าเป็นเป็นฝันที่ดีมากๆเลยจ้ะเป็นมงคลแล้ว ลูกเต้าเหล่าหลานก็มาขอให้ขอให้ออกศูนย์เจ็ดอยู่เฮือนแม่พิมพ์นี่ล่ะกับสองสองนี่ล่ะ กับห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งตัวเดียวกันจ้ะ ที่จัดหนักก็คือ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแม่พิมพ์แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศเนี่ยเน้นบน แล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่ ก็จะเน้นล่างจ้ะ คิดว่าจะเป็นล่างเป็นบน นี่ล่ะจ้ะก็ขอให้เฮาโศกหมานนำกันนำน้องก้อยเด้อขอให้เฮามีบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ ได้มีเงินมีหยังให้พ่อให้แม่ปีใหม่ สิได้มาบ้านมาซองกัน ก็เลยอีกเดือนเดียวเนาะค่ะเนาะก็สิปีใหม่แล้ว ขอให้มีโชคใส่ปีใหม่ทุกคนเด้อค่ะเด้อขอให้ ปู่ย่าตายายเพิ่นซอยเฮาขอเพิ่นเด้อจ้ะให้คุณพ่อคุณแม่ซอย อยู่ใส่ให้ลูกให้หลานถูกกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแบ่งปันกันไปจ้า เด้อ น้องก้อย น้องก้อยบอกว่าถูกกันละจังได้กระถูกน้องก้อยว่าขอคักคักแม่ป้าพ่อลุงเอ้ยว่าซั่นให้ เอฟ ซี แม่ป้ากับพ่อลุงถูกทุกคนเพิ่นว่า แม่น้อยก็ยืนยัน ตัวเดิม พ่อโชคชัยก็ยืนยันตัวเดิม น้องกุ้งกับบ่เปลี่ยนน้องกุ้งกับน้องก้อยกับ แม่น้อยก็พ่อโชคชัยเพิ่นก็ยืนยันให้ตัวเดิมแต่ว่าน้องก้อยมีมาเพิ่มคือสองเจ็ดนั่นล่ะจ้ากันทึนแน่เพิ่นว่า ไปเฮาโศกหมานลำด้วยน้ำน้องก้อยทุกคนเด้อค่ะเด้องวดสิมานี่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ